มีใครมาได้ยังไง สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ ทุกคนเริ่มมากันแล้ว สวัสดีทุกคนครับ Hello everyone สวัสดีครับกอนพีนะครับ Hello everyone, it's Peak. Hi. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ พีคอยากจะบอกทุกคนว่าตอนแรก คือพีเพิ่งประชุมเสร็จนะครับผมเมื่อไม่นานนี้เอง แล้วกำลังจะกลับบ้าน แต่คราวนี้ ตอนแรกว่าจะไปไลฟ์ในที่ที่สะดวกกว่านี้เนาะ ตัดภาพมาอีกทีคือ รถติดครับ อยู่บนรถครับผม เดี๋ยวนะทำไมขนตามันยาวขนาดนี้นะ เฮ้ย <laughs> คุณแม่ดูดิ Oh my god ทุกคนพีคไม่เห็นนะครับว่ามันใส่เอฟเฟกต์อะไรบ้าง แป๊บนึงนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ละ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะพีคนะฮะ เดี๋ยวนะพี่เอาฟิลเตอร์ออกก่อน Guys, I have to remove the makeup that like they put for me. Hold on. How do I do that? ทำไงอ่ะ ทุกคนพี่เอาขนตาออกยังไงขนตามันเด้งมากเลยตอนนี้ <laughs> ถ้าอยากแคปแคปได้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ คือต้องไปตรงไหนเนี่ย เอฟเฟกต์เหรอ เอฟเฟกต์หรือเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ โอเค <laughs> มีคนบอกแบบใหม่ การไลฟ์แบบใหม่แบบสับ Guys, the TikTok put the filter for me, <laughs> and some of you guys probably say it's gonna look good on me, but maybe <laughs> มีคนบอกพี่สวยมาก ขอบคุณฮะ โอเค อ่า โอเคครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับ Welcome every single one of you guys. First of all, can you guys teach me how to save the live? ทุกคนครับ พีคจะ save live นี้ยังไง ทุกคนช่วยพิมพ์มาบอกพี่ด้วยนะ เพราะว่าพี่เคย save แล้วคราวที่แล้วพี่ save ไหมอ่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าพี่ save หรือเปล่า พี่ save ใช่ไหมฮะ โหไวมาก นี่ สำหรับใครที่ยังไม่เห็นนะครับพีค ใช่ครับพีค ทำไฮไลท์ ครับก็ Hi everyone, welcome to the live stream. Maybe it's a bit little shaky because at first I was gonna do it at ฮัลโหลครับ Hello, test test 1 2 1 2. Can you hear me? ได้ยินไหมครับ Hi. โอเค ได้ยินแล้ว โอเคครับทุกคน ก็ยินดีต้อนรับ Welcome back again to the live stream ครับทุกคนก็วันนี้ก็ พี่เพิ่งไปประชุมเสร็จมานะครับ I just did the meeting, just finished meeting, the afternoon meeting up until now, and I was going to do a live stream in a proper setting, proper setup, but the timing didn't work out, so I had to do a live stream in my car. Yes, but welcome. <laughs> ครับทุกคนครับก็เดี๋ยววันนี้เป็นการ live stream แบบที่เราจะมาอัปเดตงานกันเนาะอัปเดตกับหลาย ๆ อย่างเลยที่เราอัปเดตกันคราวที่แล้วไปนะครับผม ก็ อย่างแรกที่พี่อยากจะอัปเดตแล้วกันมีคนพูดมาพอดีเนาะก็ ที่พี่เคยบอกว่าพี่จะมี birthday fan con นะครับผมก็ สำหรับ birthday fan con พี่อาจจะบอกทุกคนว่า เดี๋ยว จะมี meeting นะครับผม fan meeting ของพีคกับมิ้นนะครับ ในเดือนกุมภาเนาะ ยังไงก็บอกทุกคนไว้ก่อน ส่วนงาน Birthday Fan Con ของพีค พีคก็จะต้องขออนุญาตไปโฟกัสที่ fan meet ตรงนี้กันก่อนนะครับผม ก็ยังไงก็ ไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะ ตอนแรกพี่จะทำเป็นมินิคอนเสิร์ตเหมือนกัน แต่คราวนี้มันใกล้กันมากทุกคน วันที่26 มกราวันเกิดพี่เนาะกับเดือนกุมภามันใกล้กันมาก ก็เลยอาจจะขอโฟกัสกับทาง พีคมิ้น fan meet ก่อนนะครับผมยังไงก็ เดี๋ยวเราไปเจอกันวันนั้นเนาะเดี๋ยวจะมี performance แล้วก็อะไรสนุกๆแล้วก็อะไรที่ว้าวๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม ยังไงก็ รอแฟนมีตของพวกเราได้เลยนะครับแล้วก็ จริงๆเนี่ยแหละพี่อยากจะเคลียร์ตรงนี้ว่าสำหรับ Birthday Fan Con เนาะตอนนี้ก็ขอโฟกัสเป็น พีคมิ้น fan meet ก่อนนะครับผม ส่วน ย้อนกลับมาเนาะอันนั้นคือช่วงเดือนของปีหน้ามกราคราวนี้เราย้อนกลับมาสำหรับเพลงParadise นะครับทุกคน เพลง Paradise นะครับที่พี่บอกว่าจะปล่อยภายใน quarter ที่4ของปีนี้เนาะยังไงพี่ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยที่ อาจจะต้องเลื่อน Paradise ออกไปก่อน นะครับแต่คราวนี้ เลื่อนออกไปไม่ใช่พี่ไม่มีอะไรให้ทุกคนนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นสีผมของพี่แล้ว ภายในไม่กี่วันเนี้ยในวันสองวันนี้นะครับผมพีคมีอะไรมาให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วพีคเพิ่งเนี่ยที่พี่หายไปที่ทุกคนถามว่าพี่หายไปไหน พีคไปเตรียมงานแล้วก็ไปถ่ายทำสิ่งนี้มานะครับผมเป็น คอนเซปต์นะครับเป็นคอนเซปต์ อ่ะอย่างแรกเลยเดี๋ยวจะปล่อย teaser ก่อน เป็นคอนเซปต์ teaser ที่อยากจะให้อันเนี้ยเป็นผลงานที่พี่อยากจะให้ทุกคนได้ดูก่อนที่จะนำไปสู่ Paradise นะครับผม นั่นแหละก็จะเป็นอะไรที่ทุกคนจะได้รับชมกันจะเป็นเพลงหรือว่าจะเป็นเต้นหรือจะเป็นอะไรยังไงแต่ให้ทุกคนติดตามกันไม่กี่วันนะครับผมอีกไม่กี่วันยังไงก็ฝากติดตามktp26entertainment ด้วยเนาะOh my god, I forgot to speak in English. Sorry. Guys, I was gonna do a birthday fan con for my birthday, right? But I have to so today we just announced that me and Mint going to have a fan meeting together, and the timing is really close together. It's gonna be my birthday is on January, and the fan meeting for both of us is going to be on the February. So I probably have to focus on the Peak Mint fan meeting first. So I will postpone the fan con for now. But you guys don't worry. And also Paradise. For Paradise, I told you guys that I'm going to be released that song and the music video by the end of this year, which is the fourth quarter of 2024, right? But I would have to say, unfortunately, I have to postpone it for a little, not too long. But don't worry, guys, I have something coming up for you guys, which is going to be a concept.
Something. The teaser is gonna come out first. As you can see from my hair, I did the concept teaser that is gonna come up in 1 or 2 days that you guys gonna be able to watch it. So don't forget to stay tuned for KTP 26 Entertainment นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนรอดูแล้วกันเนาะ ตอนนี้ที่จะออกมาใหม่เร็วที่สุดเลยก็คือเป็น concept teaser ก่อนนะครับผม ยังไงมันเป็นอะไรที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูกันก่อนที่จะเชื่อมต่อไปสู่ Paradise นะครับผมในปีหน้าเนาะนะครับ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ และยังไม่หมดนะทุกคนหลังจากอันนี้หลังจาก teaser ออกแล้วเนาะเป็น teaser เฉยๆ แต่ teaser ปุ๊บแล้วจะมีอะไรต่อไปให้ทุกคนติดตามกัน จะเป็นร้องจะเป็นเต้นหรือจะเป็น concept trailer แบบไหน หรือว่า concept performance แบบไหน เดี๋ยวให้ทุกคนไปติดตามกันเร็วๆนี้นะครับผมส่วนวันสองวันนี้ติดตาม teaser ก่อนนะฮะแล้วทุกคนจะได้รู้จากตรงนั้นว่ามันคืออะไรนะครับผมส่วนอีกงานหนึ่งที่พี่อยากจะให้ทุกคนได้ทราบกัน มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคนอีกแล้วครับ ที่พี่หายไปเนี่ยพี่ไม่ได้ไปไหนเนาะพี่ทำงานเพื่อที่จะมอบผลงานแล้วก็มอบผลงานที่มีคุณภาพให้กับทุกคนนะครับพีคได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอวิดีโอหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ใช่มิวสิกวิดีโอของพีคเอง พีคมีโอกาสได้ร่วมงานกับใครหรือว่าวงไหนอะไรยังไง ให้ทุกคนติดตามกันแล้วไปลุ้นกันลองเดาๆกันมาแล้วกันครับ
วันที่17
ก็นั่นแหละครับผม ให้ทุกคนติดตามกันเนาะก็จะเป็นใครอะไรยังไงวงไหนอะไรยังไงให้ทุกคนติดตามและลุ้นกัน ก็ให้ทุกคนลองดูแล้วกันเนาะพี่ไม่พูดอะไรเยอะครับผม ส่วนเนี่ยแหละก็จะมีในเนี่ยมีจะให้ทุกคนได้รับชมกัน ส่วน performance concept trailer ที่พีจะปล่อยออกมาเนาะมันจะลิงก์ไปสู่งานวันที่ 14 ธันวาคมนะครับผม คือสยามเฟสเนาะวันนั้นใครที่ว่างหรือว่าน้องๆ คนไหนที่อยู่แถวๆนั้น หรือว่าใครที่อยากไปเจอกันได้ที่นั่นนะครับ ไปเจอกันได้ที่สยามเนาะสยามปะเขาเรียกว่าสยามโซนสยามร้อนนะครับทุกคนหรือว่ารายละเอียดอะไรยังไงสถานที่อะไรยังไงคือ
สยามเฟสอะไม่รู้ว่าตรงไหน
เป็นชื่อว่าสยามเฟสนะครับผม ก็ยังไงทุกคนก็ติดตามรายละเอียดกัน บนเวทีนั้นจะมีอะไรมาให้ทุกคนได้รับชมกันแบบใหม่กันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาว่างก็ไปเจอกันวันนั้นนะครับผมวันที่ 14 นะครับ So Going back, I did a music video. I filmed a music video, which is not my own music video. It's someone's or some group's music video, so you guys stay tuned. And for the concept teaser that I'm going to be released in few days, it's going to be linked to this performance trailer, performance concept video, and this is going to be on the 14th of December, which is I'm going to be perform at Siam Festival. So you guys, if you guys are free, and I'll probably do a live stream then. So you guys stay tuned. 14th of December. Okay. แล้วก็มีอะไรอีกนะที่จะอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกัน ก็คือวันที่ 31 ธันวาคมนะครับทั้งทุกคนรู้แล้วเพราะว่าพีคไปแถลงข่าวมาแล้วเนาะก็ line up ศิลปินก็มีพี่ๆทุกคนพี่ๆศิลปิน แล้วก็น้องๆศิลปินที่มาความสามารถมากๆนะครับ ยังไงก็อยากจะให้ทุกคนได้ไปรับชมกันเนาะใครที่อยากจะไปเขาน์ดาวน์ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนได้ สามารถไปเขาน์ดาวน์ที่ไอคอนสยามได้นะครับในAmazing Thailand Countdown 2025 นะครับผมที่ไอคอนสยามนะครับ
แล้วงานเร็วๆงานเร็วๆนี้มีอะไรบ้าง
อะไรนะ โอ้แล้วก็งานเร็วๆนี้จะมี เร็วๆนี้นะครับ ภายในเดือนนี้เนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นตารางงานไปใน ktp26entertainment นะครับผมก็จะมีเจอกันอีกทีก็จะเป็นงาน วันที่ 28 นะครับผมแล้วก็จะมีงานวันที่ 29 นะครับผมแล้วก็งานยาวไปถึง28 29 แล้วก็งานวันที่ 1 นะครับผมงานวันที่ 1 เดี๋ยวพี่จะลงตารางงานอีกทีอัปเดตนะครับ So I'm going to be having a 28th or work on 28th, 29th and 1st of December ก็วันที่ 28 29 แล้วก็วันที่ 1 เดือนธันวานะครับผมยังไงก็ฝากด้วยเดี๋ยววันที่ 1 เดือนธันวาจะเป็นที่ไหนอะไรยังไง เท่าที่พิกซ่ามาก็จะอยู่แถวแถวแถวไหนอะ
เมืองทอง
แถวเมืองทองนะครับผม เมืองทองธานีนะครับ ก็ให้ทุกคน เตรียมตัวไว้แล้วกันเนาะพี่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยลงตารางงานเป็น artwork อีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้จบไลฟ์แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะมีเนี่ยแหละครับ อะไรให้ทุกคนได้ รับชมกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ขอไปเร่งตัดงานก่อน เพราะว่าพี่ เอาจริง ๆ วันนี้ก็หลังจากประชุมเสร็จเนาะแล้วก็หลังจากเมื่อเช้าที่เราไปเซ็นปฏิทินกันแล้ว ก็จะต้อง มา meeting นะครับผม meeting ก็คือประชุมนั่นแหละ แล้วก็เนี่ยครับมาไลฟ์ให้ทุกคนมาสวัสดีทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ทุกคนมาหาเราในวันนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆเลย ขอบคุณโอเชียนทุกคนด้วย ขอบคุณ แฟนๆช่อง3ทุกคนด้วย ขอบคุณโอนี่ทุกคนด้วยเหมือนกัน ขอบคุณทุกคนที่แบบมา support พวกเรา นะครับผม รู้ว่าเหนื่อยกันมากครับ เพราะว่ามาตั้งแต่เช้าพี่มาเรามากันตั้งแต่เช้าเนาะเรามากี่โมงอะเราไปกันเช้ามากครับพี่ไปแต่งหน้าทำผมเช้ามากคือเห็นทุกคนนั่งรออยู่ที่ ข้างหน้าประตูทางออกแล้วอะประตูทางออกอะไรล่ะประตูทางเข้า <laughs> ฮันแน่ป้าเล็กสวัสดีครับ <laughs> คุณป้าพี่เองนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณทุกคนมาก แล้วก็อยากจะขอบคุณมาก แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีวันที่ดีกันในวันนี้เนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรก็ให้ทุกคนสบายใจได้ไม่มีอะไรเลยทุกคนวันนี้เรา อยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนนะครับผมอาจจะมีวันนี้พี่อาจจะต้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย เพราะว่าพี่วันนี้มีประชุมต่อนะครับ ก็เลย ทั้งสถานที่แล้วก็เวลาเองอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่า ตอนนั้นมันเร่งรีบทุกอย่างด้วยแหละเนาะพี่ก็ อาจจะมีบางใครบางคนอาจจะไม่สบายใจกันยังไงก็ ถ้าทำให้ไม่สบายใจก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผมแต่ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับวันนี้นะครับ ขอบคุณโอเชียนแล้วก็โอนี่ทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆช่อง3ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน
แฟนคลับ
อะไรนะ
แฟนๆไมกี้ด้วยดิ
โอ้ใช่น้องขอบคุณแฟนๆทุกบ้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านไมกี้ด้วย แล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับปณิดาด้วยเหมือนกันนะครับผมที่วันนี้ไมกี้ไม่ได้มา ก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนส่งกำลังใจให้น้องกันนะครับ ยังไงก็ไมกี้ก็ขอให้ไมกี้แบบหายไวๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันเนาะช่วงนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ นั่นแหละพิมพ์ให้กำลังใจน้องไปเยอะๆไม่ว่าจะ ในช่องทางไหนก็ตามนะครับ ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับผมพี่ว่าเรารวมพลังกัน เราน่าจะช่วยกันได้ดีที่สุด ครับ แล้วก็ ย้อนกลับมาอะไรนะ ครับผม เดี๋ยวนะ Oh, thank you so much, you guys. Thank you so much for today, and you guys have been working hard, and thank you so much for all your love and support. I hope you guys that if we have made you guys not being able to do something that is affecting your emotions, we have to apologize for that. But at the same time, I want you guys to stay tuned. I want you guys to stay healthy. I want you guys to be happy. Okay. And this is us. We are like this, and just wanted to say and clarify that there's not problems behind the scenes or anything. It's just the casual of the moments. And I want you guys to stay tuned, and I want you guys to stay happy, okay?
It's not about us, it's about you guys too. Alright. Okay. ก็จะมี Paradise ครับ ก็ Paradise ก็จะอาจจะเลื่อนออกไปก่อนก็แต่จะให้ทุกคนได้ดูteaser กันนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันชุดคัฟฟี่เนาะ merchandise set A นะครับ เราจะเรียกว่า merchandise set A ก็จะไปในตอนที่ comeback Paradise เหมือนกันนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนด้วย ก็ช่วงนั้นก็จะให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจ แล้วก็เก็บพลังกันไว้เยอะๆนะครับผมชุดคัฟฟี่ออกมาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกคนอาจจะถามหาว่าแบบชุดคัฟฟี่ไปไหนตอนนี้พีคดูสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการผลิตด้วย แล้วก็ต้องเข้าไปดูตรวจงานด้วยต่างๆ ว่าดีไซน์เป็นยังไงคุณภาพเป็นยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้มันออกมาดีที่สุดครับผมยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ในวันที่ Paradise ปล่อยก็จะมาพร้อมกับชุดคัฟฟี่ซึ่งก็คือ merchandise set A แล้วก็จะมี set B set C set D อะไรยังไง เดี๋ยวพี่ค่อยมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับผม โอ้แล้วก็ Paradise Design Contest Result นะครับ I want to say that now that Paradise is a bit is postponed for a little, I'm going to extend the period of Paradise Design Contest too. ก็สำหรับการดีไซน์เพลง Paradise นะครับผมการดีไซน์หน้าปก Paradise แล้วก็ cover ของ Paradise ด้วยเนื่องด้วยที่ช่วงนี้พี่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้มาชี้แจงเท่าไหร่ แต่อยากจะในขณะเดียวกันที่ Paradise อะเลื่อนออกไปนิดนึง พี่ก็จะขอextend เวลาเลื่อนเวลาเพิ่มขยายเวลาเนาะใช้คำว่าขยายเวลาสำหรับการดีไซน์หน้าปกแล้วก็โลโก้สำหรับทุกคนนะครับ ถามว่าทุกคนอาจจะเขินว่าดีไซน์ของทุกคนจะสวยไหม จะบอกว่ามีสวยๆเยอะมากครับทุกคนแล้วพี่เก็บไว้แล้วด้วย พี่เก็บไว้หมดนะครับ ใครส่งมาไม่ต้องเขินครับ So the contest, you guys probably be confused, like how is it going? Is it going good? I can say that there's a lot of good designs that on my official company's email, and I've been watching, I've been looking at all the designs that you guys sent me. So don't worry, guys. If you guys are shy, if you guys are anything, don't worry. All right. ก็นั่นแหละครับ ก็ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะไม่ต้องเขินกันเนาะยังไงก็ได้ทุกคนดีไซน์ของทุกคนที่ส่งมาพี่เห็นหมดนะครับผมยังไงก็ไม่ต้องห่วงนะครับมีคนถามนะครับ Birthday Fan Con ยังมีอยู่ไหมคะตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็ clarify แล้วก็ confirm เลยว่าตอนนี้ Birthday Fan Con ของพีคไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีแทนก็คือพีคมิ้น fan meet นะครับผมพีคกับมิ้น fan meet เป็น fan meet ของพีคกับมิ้นนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม แล้วก็ สำหรับละครจะละครปีหน้ามีคนถามละครเรื่องปีหน้าเรื่องละครปีหน้าเหมือนกัน จะเป็นละครเรื่องไหน on air อะไรยังไงเดี๋ยวให้ทางช่องแจ้งแล้วกันเนาะแล้วก็เป็นยังไงเพราะว่าพี่ก็เอาจริงๆถ้าทุกคนรู้แล้วก็มาบอกพี่ด้วยพี่พูดในคำนี้เสมอเพราะว่าพี่ก็อยากทราบเหมือนกัน <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะกันนะครับยังไงก็ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องไหนก็ตาม นะครับผมแม่เลี้ยงแสนรักแล้วก็รักมันปักใจนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับทุกๆผลงานเลย โพสท่าท่าถ่ายรูปโอเคนะครับ1 2 3รูปแรก รูป2รูป3รูป4รูป5 <laughs> โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็เป็นการ live stream สำหรับทุกๆคนนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ก็ได้มาอัปเดตงาน สำหรับทุกคนเนาะ ก็ Paradise ทุกคนไม่ต้องห่วงไปแล้วก็อะไรต่างๆอ่ะอีกรอบหนึ่งทุกคน teaser นะครับผม guys stay tuned in few days 1 or 2 days I'm going to drop a concept teaser that is going to be linked to the next gift that I'm going to give to you guys ก็เดี๋ยวต่อไปให้ทุกคนได้ ติดตามกันนะครับคือ teaser นะวันสองวันนี้ให้ทุกคนดูใน ktp26entertainment ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ยังไงฝากด้วยครับผมก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ Thank you so much for watching and I'll see you guys very very soon. I'm going to do some editing for my work for the teaser that I'm going to be giving to you guys. So I'll see you guys soon. Thank you so much for today and I'll see you guys soon. ขอบคุณครับ อยากได้วลีปิดไลฟ์ ธรรมะสวัสดีครับเจริญพรกันนะครับทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆเดินทางไปไหนมาไหนโดยสวัสดิภาพจ้า สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวนะปิดไลฟ์ไงอ่ะ ปิดไลฟ์ยังไงเนาะ ปิดไลฟ์ยังไงนะ ปิดไลฟ์ยังไงอ่ะพี่น้อยปิดไลฟ์ยังไงอ่ะ ทุกคนอย่าเพิ่งแซวนะมันไม่เหมือน IG ตอนนี้นะอ๋อมันไม่เหมือน ฮึ พูดชื่อแอปไม่ได้ มันไม่เหมือนเดี๋ยวนะมันปิดยังไง ปิดยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้ปิดฟิลเตอร์ อ๋ออยู่ขวาบน โอเค ทุกคนครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ฮะ ใครมานะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ใช่ครับ เดี๋ยวนะทำยังไงเนี่ย <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะจบคลิปนี้ไปด้วย Under the Sea นะครับ หนึ่งสองสาม Under the sea Under the sea <laughs> บ๊ายบายครับเจอกันครับ โอ้ยอะไรเนี่ย ตาดา <laughs>